โอเคครับ ก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ CHOKUN Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็มีเว็บไซต์หาเงินออนไลน์ตัวใหม่นะครับ จะเอามาฝากเพื่อนๆกัน ก็สำหรับเว็บที่เอามาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับ เป็นเว็บที่เพิ่งเปิดใหม่เนาะมีชื่อว่า GPSC นะครับ เป็นเว็บไซต์สำหรับสายลงทุนนะ ซึ่งสำหรับเว็บนี้นะครับ สายลงทุนเนี่ยก็จะมีขั้นต่ำในการลงทุนเนี่ยอยู่ที่ 300 บาทนะครับผมก็สามารถที่จะเริ่มต้นทำกำไรกับเว็บไซต์เว็บนี้ได้เนาะก่อนอื่นนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะไปลองทำกันดูได้นะ วิธีการสมัครก็ไม่ยากเนาะแค่กรอกเบอร์มือถือนะครับ แล้วก็ตั้งรหัสผ่านในการเข้าสู่ระบบกับรหัสผ่านที่ใช้ในการถอนเงินแค่นั้นเอง ก็สามารถที่จะเข้ามาได้ละ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะว่าแอปนี้เนี่ยมันมีวิธีการในการหาเงินยังไงเนาะเริ่มต้นที่หน้าแรกนะ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆกดเข้ามาหน้าแรกเนี่ยมันจะเจอกับ pop-up แบบนี้นะ ก็สามารถที่จะกด follow now ตรงนี้ได้นะ จะเป็นกลุ่มนะครับจะเป็นกลุ่ม Line Open Chat นะครับเดี๋ยวผมลองเข้าให้ดูเลย นะครับ ก็ในกลุ่ม Line เนี่ยก็จะมีแอดมินนะครับผมนี่ก็จะมีรายละเอียดเขียนไว้ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับว่า มีการลงทุนแบบไหนนะครับ แล้วควรลงทุนแบบไหนถึงจะคุ้มค่า นะครับผมประมาณนี้เลยนะ ซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้ผมมาลองลงทุนให้เพื่อนดูด้วย นะครับ ประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็ใครที่โหลดแอปนี้มาแล้วก็อย่าลืมเข้ามา ร่วม Line Open Chat ของทางแอดมินเขาด้วยนะครับ ทีนี้นะครับในส่วนของการลงทุนเนาะก็จะอยู่หมวดที่ 2 ตรงนี้นะครับ การลงทุนเนี่ยจะมีอยู่ทั้ง 2 หมวดหลักๆ หมวดที่ 3 นี่ยังไม่มีนะ หมวดแรกนะครับที่เขียนว่าหมวดอายุหมายความว่ายังไงนะครับ หมายความว่า เราลงทุน 300 บาทนะครับ เราจะได้รับปันผลอยู่ที่วันละ 64 บาท เป็นระยะเวลา 42 วันนะครับ ได้รับเงินทั้งหมด 2,696 บาทนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยจะต้องรอครบ 42 วันนะ ถึงจะสามารถถอนเงิน 2,000 ตรงนี้ออกมาได้นะครับ ซึ่งการที่จะลง แพ็กเกจนี้ได้ก็จะต้องเป็น VIP 0 นะครับซึ่ง VIP เนี่ยมันดูได้จากตรงไหนเนาะ เพื่อนๆกดไปที่บัญชีนะครับ เพื่อนๆจะเจอกับตรงนี้นะที่เป็นVIP 0 นะ สามารถที่จะกดอัปเกรดได้นะ โดยระดับ VIP เนี่ยมันจะนับจากการลงทุนนะครับ ถ้าเกิดเราลงทุน 300 บาทปุ๊บ เราก็จะอัปเกรดเป็น VIP 1 นะครับผม ซึ่งการถอนเนี่ยมันก็จะโดนหักเปอร์เซ็นต์น้อยลงด้วยนะ ถามว่าอัปเกรดเป็น VIP 1 เนี่ยมีประโยชน์ยังไงนะครับ ก็ย้อนกลับมาที่หน้านี้นะครับ ไปดูในส่วนของกำไรรายวันนะครับ นี่ VIP 1 สามารถซื้อตัวนี้ได้นะครับ ซึ่งไอตัวเนี้ยมันราคา 100 บาท พอผ่านไป 1 วันนะครับ เราจะได้เงินกลับมา 200 นั่นหมายความว่าเราได้กำไรมา 100 บาท จากการลงทุนเพียงแค่วันเดียวนะครับ ซึ่งผมมองว่าคุ้มมากๆเลย เห็นไหม สำหรับ VIP 1เนี่ยเราสามารถทำกำไรได้เนี่ยค่อนข้างที่จะหลากหลายแพ็กเกจเลยนะ นี่ซึ่งถามว่าอันไหนน่าสนใจนะครับสำหรับผมเนี่ยผมมองว่าอันเนี้ยน่าสนใจเนาะที่ลงทุน200บาทได้กลับคืนมาวันละ175เนาะ2วันก็ได้กลับมาเท่าไหร่2วันก็ได้กลับมา กำไรมา150อ้าวไม่คุ้มนะครับถ้าเกิดเป็นอันแรกน่าจะคุ้มกว่า เพราะว่าอันนี้ได้กำไรวันละ100อันนี้เฉลี่ยแล้ว2วันได้150ก็ตกวันละ75อันนี้เท่าไหร่ อันนี้ลงทุน500ได้วันละ18ได้กำไร400ภายใน50วันอันนี้ไม่คุ้มนะครับผมโอเคก็อันนี้คุ้มสุดนะซึ่งวิธีการที่เราจะซื้อไอ้นี้ได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองกดลงทุนให้ดูก่อน สมมุติผมอยากจะซื้อเนาะผมกดซื้อไปปุ๊บ มันจะซื้อไม่ได้อยู่ละเพราะว่าผมยังไม่ใช่ VIP 1การที่ผมจะเป็น VIP 1ก็คือผมจะต้องมาซื้อไอ้แพ็กเกจตัวนี้ก่อนนะผมก็ซื้อไปเลย300บาท ซื้อไป300ปุ๊บ purchase successful เรียบร้อยละทีนี้ย้อนกลับไปดูที่หน้าบัญชีของเราเห็นปะ VIP ผมจะเลื่อนมาเป็น VIP 1ละ นะครับผมแล้วก็ทีนี้ผมก็จะสามารถซื้อไอ้ตัวนี้ได้ละนี่ผมก็จะมาซื้อไอ้ตัวนี้ ซื้อไปเลยปุ๊บ เรียบร้อย ทีนี้นะครับ มันก็จะมาอยู่ในสินค้าของเรานะ ซึ่ง เราก็สามารถที่จะกดดูได้นะว่าตอนนี้เราซื้ออะไรไปแล้วบ้าง ประมาณนี้ผมก็จะซื้อลงทุนไว้2ตัว นะครับผมวิธีการกดดูก็กดดูตรงนี้นะ ประมาณนี้ แล้วก็หมวดที่3จะเป็นหมวดภารกิจนะครับเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดู <coughs> ตรงนี้รู้สึกจะต้องใส่คีย์นะ ซึ่งคีย์เนี่ยน่าจะแจกผ่าน LINE Group นะครับก็อย่าลืมไปเข้าร่วมกันด้วยแล้วก็ตรงนี้จะเป็นภารกิจรายวันเนาะ น่าจะเป็นการเชิญเพื่อนประมาณนี้นะก็ใครที่เป็นสายเชิญเพื่อนก็ก๊อปลิงก์ไปเชิญได้ ต่อไปหมวดคลับตรงนี้ ก็น่าจะเป็นโพสต์ว่าถอนเงินได้จริงหรือเปล่านะครับผม โอเค ก็มีรายละเอียดนะว่าถ้าเกิดส่งภาพหน้าจอนะครับผมจะมีโอกาสได้รับเงินรางวัล ฮะ โดยถ้าเกิดว่าเราถอนเงินได้แล้วเนี่ยเราก็กดที่ Publish ตรงนี้เนาะแล้วก็พิมพ์ข้อความอัปโหลดรูปแล้วก็กด Publish เราก็ จะมีโอกาสได้รับโบนัสประมาณนี้ ประมาณนี้ ซึ่งเดี๋ยวพามาดูวิธีการฝากถอนนะครับการฝากเงินกันก่อน ฝากเงินก็จะมีช่องทางอยู่ประมาณนี้เลย เราสามารถกรอกจำนวนเงินก็ได้ว่าเราจะฝากเท่าไหร่ นี่สมมุติผมจะฝาก300ผมกดชาร์จไป มันก็น่าจะ เด้งไปที่หน้า QR code นั่นแหละ ประมาณนี้ แล้วเราก็ สแกน เงินมันก็จะเข้าให้ในแอป auto ตรงนี้มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ทีนี้ในส่วนของการถอนเงิน เนี่ยเราต้องไปผูกบัญชีธนาคารก่อนเนาะ ซึ่งการผูกก็เลือกแบงค์ที่เราใช้นะครับ เราใช้แบงค์อะไร สมมุติผมใช้กสิกร ผมก็เลือกกสิกร ใส่ชื่อเราใส่เลขบัญชีเราก็กดเพิ่มนะครับผมเดี๋ยวผมลอง add บัญชีสักครู่นะ ทีนี้นะครับพอเรา add เสร็จแล้วเราก็จะ มาถอนเงินนะครับ ซึ่งผมก็สั่งถอนเงินไปแล้วนะเมื่อกี้นี้นะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูประวัติ ผมก็ถอนไปละ370 บาทนะครับ วิธีการถอนมันก็ไม่ยากหรอก แค่กรอกจำนวนเงินกรอกรหัสผ่าน แล้วก็เลือกบัญชีที่เราผูกไว้ประมาณนี้ นะครับ มันก็ถอนได้ละ ซึ่งเงินมันก็จะเข้าตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น ก็โดนค่าธรรมเนียมแล้วแต่นะครับ ถ้าเกิด VIP สูงก็โดนค่าธรรมเนียมน้อย โดยรวมก็น่าจะมีประมาณนี้นะ ไม่น่าจะมีเมนูอื่นแล้วไหม โอเค คิดว่าหมดละ นะครับ น่าจะหมดละ ก็ตรงนี้ถ้าเกิดใครที่ สนใจก็ลองไป ดาวน์โหลดมาเล่นกันดูได้ นะครับ ผมทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ใต้ล่างคลิปละนะสำหรับเว็บตัวนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ฝากเพื่อนช่วยกันกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของโชกุนด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ